สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
จ้าหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะหวัดดีสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ อันนี้ของคุณเอมี่นะคะ ที่เพิ่นร่วมบุญมา8,000 บาทนะคะ เพิ่นก็มีทิปเนาะค่ะ มีทิปให้หลายผู้หลายคน อันนี้ของนางน้อยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ อันน้องนัชชา
ขอบคุณค่ะ
ค่ะพร้อมทั้งคุณแตงโมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เยี่ยม
ขอบคุณครับ
เอกกับวันนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะหาเหยื่อเด้อแล้วก็หัวซักเด้อ
อ่า
ค่ะ คือเพิ่นร่วมบุญมานะคะ เพิ่นก็ให้ทั้งพวงมาลัยผลไม้เก้าอย่างเดี๋ยวแม่ครูจัดการให้เนาะค่ะเนาะเอารายชื่อรายเสียงขึ้นให้ปู่ชื่อว่าเอมมี่ว่าซั่นค่ะ เพิ่นก็ทำบุญมาเรื่อยๆเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะมื้ออื่นเนาะค่ะมื้ออื่นบอกบุญก็คือสิเฮ็ดต้นผ้าป่าไปทางวัดปู่นนท์จำปาเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ แล้วก็แจ้งให้แล้วล่ะค่ะ แจ้งเพิ่นก็รู้แล้วผู้ลางคนเพิ่นก็ฝากร่วมบุญมาผู้ละ100 200เนาะค่ะ
ค่ะ
ร่วมบุญมาเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อ อันนี้ของคุณเอมมี่
แม่อันนี้แล้วก็ฝากบุญมานำ
ค่ะเพิ่นร่วมบุญมาเรื่อยๆนะคะ
สามตัว
200 นักน้อย 100เด้อ
ที่เอาลงหา
ค่ะ
ให้เขา
นั่นล่ะคอยเฮ็ดสะสมสร้างบุญไปเนาะค่ะแล้วแต่มื้อมันงวดได้งวดบ่เนาะค่ะ มันก็มีงวดได้งวดบ่ของปู่ก็บ่แม่นว่าสิเข้าตลอดเนาะค่ะก็ได้
ครับผม
ผู้ใดก็ได้ ผู้ได้ยินบ่เอาก็มีนะคะเลขปู่ก็ แล้วแต่สิ้นชะตาวาสนาเราคือว่าล่ะค่ะ เพราะว่าเสี่ยจวนก็บ่ได้นะคะ ได้ก็ได้วิ่งตอนมันบ่ได้ยินข่าวว่า
ครับเขาวิ่งครับ
ค่ะ
<laughs> เออเขาวิ่ง4คนอยู่เนาะค่ะ
ครับซี่บนครับ
เออเพิ่นฝากมาอยู่แต่เพิ่นบ่ค่อยมีเวลานะคะเพิ่นฝากมาเพิ่นว่าเพิ่นวิ่ง4วิ่ง 4ได้บนแต่ว่าก็
ครับผม ครับ ครับ
ลงทุนคือเก่าเราว่า
ครับผม
ลงทุนคือเก่าหาเขาคือได้แท้ว่าซั่นหาเจ้าของคือบ่ได้กำไรจักเทื่อซื้อเดี๋ยวมันเป็นจั่งใดช่วงนี้ว่าซั่นล่ะว่าคนเรามันก็อยู่กับช่วงเวลาเนาะค่ะเนาะ
<laughs> ครับผม
ค่ะก็มีบางคนได้บางคนเสียเนาะค่ะ คือแม่ครูก็ได้ แต่ว่าก็บ่ได้หลายเนาะค่ะ คือไอ้วันก็ได้ค่ะ ถือว่าได้หลายกว่าหมู่เนาะค่ะงวดนี้
ค่ะ
ครับผม
ช่วงบ่ได้ก็บ่ได้โอ้ยหมดหลาย
ช่วงบ่ได้ก็
ค่ะ
ทำใจเนาะค่ะถือเป็นเรื่อง
ค่ะแม่นค่ะ
ธรรมดาเรา นักเล่นเนาะก็
ค่ะแม่นค่ะ
เราก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าเราเล่นหลายคันเราทุ่มหลายบางเทื่อบางทีเราก็อยากวิดหนี้วิดสิน
แม่น
เราเล่นไปเราก็คิดว่าเราสิปลดเปลื้องหนี้สินแต่ว่ามันบ่ได้เนาะค่ะ
ครับผม
เราก็ต้องทำใจถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะเนาะ
และการเสี่ยงโชคนะครับ
ค่ะเสี่ยงโชคนี่ล่ะเพิ่นว่าเสี่ยงโชค นี่ล่ะสิ้นชะตาวาสนาแข่งกันบ่มีได้คือปู่ว่าเขาได้เจ้าของคือบ่ได้ มันก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ
ครับผม
ห่าลางคนก็ได้หลายนะคะบ่เป็นตาได้ก็ได้ ค่ะผู้ลางคนเพิ่นมามื้อนี้เพิ่นก็นำต้นผ้าป่ามาถวายสองต้นเนาะค่ะ
ครับผม
ก็คนละเขตละแดนเนาะค่ะอำเภอเพ็ญกับทางโคราชเนาะค่ะเพิ่นก็มาเนาะค่ะมาตลอดมาทุกงวดนะคะได้น้อยได้หลาย
ครับ
แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นได้ทุกงวดนะคะ
ครับ
ค่ะเพิ่นมาผู้เดียวสายเดียวสายตรงเลยนี่ล่ะค่ะเพิ่นก็ด้วยใจใสศรัทธาเนาะค่ะได้เพิ่นก็มาบ่ได้ห่าลางเทื่อเพิ่นก็มาคารวะปู่ซื่อๆนะคะ
ค่ะ
เพิ่นก็มาขอพรจากปู่นะคะ ก็คือแม่ครูพาเฮ็ดพาสร้างอยู่นี่ล่ะค่ะก็ แล้วแต่เนาะค่ะแล้วแต่บางช่วงห่าเที่ยเพิ่นก็ให้เข้าก็เข้าบนล่างเนาะค่ะ
แม่นค่ะ
ครับผม
ห่าลางเทื่อมันก็บ่ได้ดังใจเราเราก็ต้องทำใจเนาะค่ะบ่แม่นว่าเราสิได้ทุกงวดทุกงวดค่ะคันได้ทุกงวดก็รวยแหล้วเนาะวันกับเอง
จ้าแม่
เหลี่ยมยุบๆพู้นแหล้ว <laughs> ค่ะ
งวดนี้ผมก็บ่ได้จักบาท
งวดนี้เอกบ่ถูกจักบาท
<laughs> หมดหลายเกิน
ได้แต่ไอ้วันเนาะค่ะ
ครับ
ครับ
ล่ะค่ะเพราะว่าบ่แม่นว่าสิได้แต่ไทเจ้าของเนาะค่ะเพราะว่าเอกก็บ่ได้
แม่นค่ะเอกก็หมดหลายคือกัน
ค่ะ เพราะว่ากว่าสิบ่ได้ซื้อตัวมันบ่ออกเนาะค่ะเอกก็ได้
ชุดเขาบ่เฮือน
เพราะว่าซื้อ06ค่ะบ่ซื้อ 05
ตัวมันออกตัวมันออกมันมาครับ
<laughs>
57หา
เออ
เว้าอยู่
ยังซื้อเบิดครับผม
เออ
เว้าให้ฟังคุ
เออ
5770
มื้อค่ะ
06ก็ซื้อเขาบ่จ่ายค่ะคือกันแม่ครูก็ซื้อหลายหลายค่ะ 06กับ16ซื้อหลายค่ะแต่ว่าเขาไปจ่าย05กับ53
ครับผม ครับ ครับผม
<laughs> ผู้ลางคนถามมาว่าแม่ครูเฮ็ดเลขได้ตัวใดเนาะค่ะงวดก่อนเนาะค่ะแม่ครูก็ว่าได้5กับ0แม่ครูว่าเนาะค่ะงวดเข้าก็บอกว่าเข้างวดบ่เข้าก็บอกว่าบ่เข้านั่นล่ะค่ะเพราะว่างวดถัดไปงวดก่อน
ครับ ครับ เนี่ย
มันก็บ่เข้าเนาะค่ะแต่ว่ามันก็เข้ามาตลอด
ผู้ว่า
<laughs> ว่าหยังก็
ข่อยเฮ็ดเอาโลดผู้ว่า
ผู้บอกว่าไปเฮ็ดเอาไปฟันเอารถ
<laughs> อ้าวบ่แม่นแม่ครูตั้งเว้าเอาเดะปู่เลา
แม่นค่ะแม่ครู
ครับผม
เว้าอีหลีเลาเว้าขึ้นมาเองค่ะบ่
เพิ่นเฮ็ด
ครับผม
แม่นว่าแม่ครูตั้งว่า
งอนนี่ครับว่านปู
เมื่อวานเพิ่นงอนแม่ครูคันพากันเก่งอย่ามาถามพ่อว่าซั้นเฮ็ดเอาโลด
เอา
<laughs> คือได้ยินข่าวว่าเฮ็ดได้เลาว่าคือได้ยินข่าวว่าจุดธูปได้
ครับผม
พากันเฮ็ดแล้วก็ฝันเอาแล้วก็เฮ็ดเอาว่าซั้นอย่าถามพ่อ <laughs> เพิ่นว่าให้แม่ครูเนาะค่ะ
นากน้อยหัวอยู่ตรงนี้
อัน อันนี้แม่ครูก็บ่รู้จักว่าปู่เลาสิว่านะคะเลาก็ว่าให้แม่ครูจั่งซั้นล่ะเพราะว่า
ครับผม
ผู้งอนก็เป็นตาฮักเด้
<laughs> เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่กับปู่เนาะค่ะเพิ่นก็เว้าของเพิ่นเอง
ครับผม
ค่ะ
แม่ครูบ่สามารถสิไป ได้แต่ว่าเพิ่นได้ยินอิหยังมาหรือว่าห่าลางเที่ยเราบ่รู้ปู่รู้เนาะค่ะเพิ่นก็เว้าของเพิ่นขึ้นมาเองค่ะมันก็
ครับผม
บ่แม่นว่าเว้าให้จั่งซั้นจั่งซี้คือว่าให้แม่ครูนั่นล่ะมื้อวานนี้พากันเฮ็ดเอาได้ก็เฮ็ดเอาว่าซั้นอย่ามาถามพ่อ
ครับผม
<laughs>
ถ้าปลูกไอ้ค่าสังกะสีหลายรอบเลยค่ะว่านี่
ค่าสังกะสีก็ได้แม่นบ่วาน
จนฮอด สอดแจ้งเด้ค่าสังกะสีอะ
เลข เลขธูปปู่หยิบให้ก็แม่นออกอยู่ติเกวัน
ออก
เขาสั่งแม่นๆ
92 เด้
ครับ
921 นะคะ
92
92ครับ
21ก็ออก
921ก็
ครับ
อีก
สิถามปู่เพราะว่ามื้ออื่นไปวัดโนนจำปาปู่สิให้จุดธูปบ่คันเพิ่นบ่ให้จุดก็บ่ได้จุดเนาะค่ะ
อ๋อ ครับผม ครับผม
หรือว่าสิรอเอาแต่ยอดเนาะค่ะเนาะ
ครับ
มันก็บ่แน่มันก็แล้วแต่ปู่คือว่านั่นล่ะแม่ครูก็บ่สามารถสิระบุได้เนาะค่ะ
ครับผม
ก็แล้วอันนี้ก็แล้วแต่โชคไผมันเนาะค่ะแม่ครูก็ให้กำลังแรงใจสำหรับคนที่บ่ทันได้เนาะค่ะ อดทนเอาซะก่อนเนาะค่ะทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็ต้องผ่านพ้นอุปสรรคเนาะค่ะทุกคนเกิดมามีทุกข์หมดเนาะค่ะคือแม่ครูก็คือกันบ่แม่นว่าบ่มีทุกข์ต่างคนต่างทุกข์มาก่อนเนาะค่ะจั่งสิพ้อแสงสว่างจั่งสิไปได้เพียงแต่ว่าเรามีแล้วเราสิ
ครับผม
ปฏิบัติแบบใดเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้เนาะค่ะ
ครับ
การใช้เงินคือปู่เพิ่นก็สอนนะคะเพิ่นก็สอนให้ลูกให้หลานว่า ยามมีอย่าว่าโตมีอย่าหลงโตเองจั่งซี้ล่ะ แล้วเวลาเราบ่มีแล้วมันพลาดพลั้งมามันก็ยาก เราสิไปว่าให้คนก็บ่ได้สิไปเครียดให้ผู้ใดไผมันก็บ่ได้เนาะมันก็อยู่ที่เราทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นที่เราเนาะค่ะ
ค่ะ
นี่ล่ะแม่ครูก็ให้คติสอนใจเนาะค่ะทุกคนก็ผิดพลาดได้หมดค่ะผิดพลาดแต่ว่าเราสามารถสิแก้ไขได้เนาะค่ะที่แม่ครูเป็นอยู่ได้คุมื้อนี้ก็คือขอปู่แล้วก็ แม่ครูก็เชื่อถือเพิ่นเนาะค่ะเชื่อถือเพิ่นยืนหยัดเพราะว่าคันบ่มีปู่ก็บ่มีมื้อนี้เนาะค่ะ
ครับผม ครับ
ที่ปู่ให้โชคให้หมานให้โชคให้ลาภก็คือ FC มาหาปู่มาขอพรจากเพิ่นได้โชคได้ลาภก็คือนำปัจจุปัจจัยมาร่วมสร้างนำแม่ครูเนาะค่ะนี่ล่ะเราก็เฮ็ดไปเรื่อยๆบางงวดก็ได้แม่ครูก็ลองผิดลองถูกมาคือกัน แต่แรกๆเนาะเพิ่นให้มาแล้วเพิ่นก็หยุดเนาะค่ะ
ครับผม
ก็เฮ็ดมาตลอดนี่ล่ะแม่ครูก็บ่ได้ว่าหยุด คันเลขบ่ถูกสิเซาศรัทธาปู่ก็บ่แม่นค่ะก็พาลูกพาเต้าพาลูกพาหลานเฮ็ดคือเก่า นี่ล่ะค่ะจนมาฮอดมื้อนี้เนาะค่ะนี่ล่ะ FC ก็พินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ว่าแม่ครูได้ทำผิดบ่หรือว่าปู่ได้คิดผิดบ่กับลูกหลานหรือว่าปู่บ่รักเจ้าของจั่งซี้ค่ะ บ่แม่นค่ะคือจั่งเสี่ยจวนคือกันเพิ่นก็เป็นอ้ายแม่ครูเนาะค่ะมาเพิ่นก็ งวดให้ว่าบ่ได้หลายงวดแต่ว่าได้ก็บ่ท้อเสียเพิ่นว่าได้เพิ่นก็ยอมรับความจริงเนาะค่ะคือ
ครับผม
เลาก็มาเว้าให้ FC ฟังได้อยู่สายวิ่งเลาว่าของเราสายวิ่งแต่ว่าได้แต่ว่ามันบ่ได้หลายมันลงทุนหลายเนาะค่ะ
ครับผม ครับ
มันก็ผิดพลาดได้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
เพราะฉะนั้นคือแม่ครูให้เป็นแนวทางแล้วปู่ก็ให้เป็นแนวทางให้เราอยากเฮ็ดอยากสร้าง แล้วก็ปู่ให้คติสอนใจเราพร้อม
ครับผม
ถ้าเราเดินทางผิดปู่ก็ดึงเรากลับ แล้วก็แล้วแต่เราสิฟังเพิ่นบ่ฟังก็แล้วแต่เนาะค่ะอันนี้ก็
ครับ
แล้วแต่ดุลพินิจความคิดความอ่านไผมันเนาะค่ะคือเราบ่สามารถสิบังคับคนมาให้เป็นคือเจ้าของได้
ครับผม
แล้วสิบังคับให้คนมาเชื่อคือเราเป็นอยู่ก็บ่ได้แม่นบ่
ครับ
แม่นค่ะ
<laughs> คือแม่ครูเป็นอยู่นี่ก็ สิแม่นเป็นบ้าบ่เชื่อปู่นะ
ค่ะ
<laughs> แต่ว่าแม่ครูว่าบ่แม่นเพราะว่าแม่ครูมีสติค่ะ
ค่ะ
การเชื่อก็บ่แม่นว่าหลงใหลคลั่งไคล้ถึงขนาดสิบ่ลืมหูลืมตาเนาะค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงแต่ว่าเราใช้ให้ถูกทางเนาะ
จ้ะ
ครับผม
แล้วก็ฟังเพิ่นแล้วก็มันแม่นบ่คันเพิ่นดึงเราไปทางที่ผิด เฮาก็สมควรพิจารณาเนาะค่ะคันเพิ่นดึงเราทำบุญเข้าวัดเข้าวาพาได้สร้างได้แปลงเลี่ยมใสขึ้นเราก็จั่งเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะ
ครับผม
แม่ครูขอฝากไว้สำหรับคนที่ บ่ทันมีโชคเนาะค่ะบ่ทันมีโชคมีหมานอดทนไว้ก่อนเนาะค่ะหรือว่าเราเบิ่งซื่อๆเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
เบิ่งคลิปปู่เบิ่งไปผ่อนคลายไปเนาะค่ะสิบ่ได้คิดมากเนาะค่ะเนาะแล้วก็เราบ่ซื้อก็ได้เลขที่ว่าหลายตัวเลขปู่หลายตัวเนาะค่ะแต่ว่าเพิ่นบ่ปล่อยตัวเดียวเพิ่นบอกแม่ครูแล้วค่ะ
ครับ
ปู่บ่ปล่อยตัวเดียวค่ะคันอยากได้ตัวเดียวหรือว่าเราฝันเอาลองเบิ่งหามันได้แต่แม่ครูก็ฝันคือกันเด้อคือปู่สิด่าแม่ครูอีกก็บ่จักฝันได้11ค่ะ
เออครับผม
แม่ครูฝันได้11ตัวเดียวปู่เททองบอกในฝันเนาะค่ะ
ครับผม
นี่แหละกันว่าซั่นเลขพ่อปู่11ว่าซั่นระว่าจั่งซี้
วันก็ฝันเลยค่ะแม่ครู
จั่งซั้นแหละ
ฝันเห็นปู่ตา ไปกับวันเมื่อคืน
เลารอบ่ล่ะ
วัน บ่ไปในร้านแม่ครูค่ะ
ที่มันเห็นปู่
ไป แต่ว่าอั่นวันกับอันบัดนี้ปู่พยุงวันนั้นมาจับปู่มาจับแขนวันเป็นแม่ครูนั่นล่ะ
เออ
ไปแล้วก็กระซิบหูบอกวันอยู่เลขอะ ไปตีเอาเด้ออีนางก้อยว่าซั่นปู่ว่าฟ้าร้องน่ะถอดออกแม่สร้อยกับคอกับสร้อยแขนว่าซั่นวันเลยดึงสร้อยอั่นคอขาดบัดนี้มันมาต่อได้อยู่ค่ะมันหลุดออกแล้วก็ดึงอันนี้ออก
อืม
ถอดแขนออก เก็บไว้ในกระเป๋าย้านฟ้าก็เลยไปกับปู่
อืม
เอาปลาข่อให้ปู่กินพร้อมเด้ค่ะปลาข่อตัวบักใหญ่หนึ่งปู่กินจนหมดแหมค่ะแม่ครู
เออ เออ
เทิงแหนม แล้วบัดนี้ปู่ก็เลยบอกว่า อีนางก้อยพ่อสิบอกว่าซั่น อันไม้ค้ำคอพ่อเด้อว่าซั่น ไปตีเอาเด้อว่าซั่น
อืม
แค่นี้แล้วพ่อบอกเป็นโตบ่ได้ดอกว่าซั่นเพิ่นบ่ให้เว้าว่าซั่น
อืม อืม
ไม้ค้ำคอเราก็เลยตีเอานะคะ
นั่นล่ะเราก็พิจารณาเอาเพราะว่า FC เพิ่นก็ตีคิ้วกับเราเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะผู้ลางคนเราเว้าจั่งซี้เพิ่นก็ไปตีเอา ค่ะไปตีความหมายเอาเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ครับ
บางเทื่อบางทีเราก็ต้องเข้าใจปู่เพราะว่ามันเข้าพรรษาเนาะค่ะ
ครับ
ช่วงนี้เข้าพรรษาบางเทื่อบางทีปู่เลาก็สิลูกล้อลูกซนกับลูกหลานก็สิเว้าไป หรือว่าโตแม่นหรือว่าเป็นปัญหาจั่งซี้เราก็ พินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเพราะว่าทางช่องก็อัดคลิปให้เบิ่งทุกมื้อเนาะค่ะมื้อละเทื่อสองเทื่อสามเทื่อแล้วแต่จังหวะเนาะค่ะ
ครับผม ครับ
อันนี้ก็บ่แม่นว่าเราบ่บอกเนาะค่ะบอกได้ยินนำกันหมดเนาะค่ะ
แม่นค่ะ
ค่ะ
บ่แม่นว่าให้แต่ไอ้วันบ่แม่นว่าให้แต่แม่ครูบ่แม่นว่าให้แต่แตงโมกับยิ้มเนาะค่ะ
ครับผม
ให้ว่าอยู่นำกันก็บ่ได้คือกันเด้อค่ะเด้อนั่นล่ะให้เข้าใจตามนี้เนาะค่ะแล้วก็ให้เบิ่งคลิปเด้อค่ะเพราะว่าเบิ่งคุมื้อเนาะค่ะ แล้วก็ติดตามเอาที่ปู่เว้ามันมีความหมายหยังผู้ลางคนก็ว่าบ่เข้าใจ เราก็เบิ่งให้มันเข้าใจเนาะค่ะบ่เข้าใจเราก็นั่นล่ะถือว่าเราบ่ทันมีโชคเท่านั้นล่ะเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ครับผม
นี่ล่ะแม่ครูก็ให้เป็นกำลังใจสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะ ค่ะทุกคนก็ด้วยความเดือดร้อนด้วยความทุกข์จั่งมาหาปู่แม่นบ่
ครับ
แม่ครูอยากให้ได้หมดทุกคนแล้วก็บ่ปิดบ่บังค่ะอยากให้ได้เพราะว่าเพิ่นมาด้วยใจใสศรัทธามีหยังเพิ่นก็เอามาถวายเนาะค่ะ
แม่นค่ะ
เพิ่นอยากมาถวายเพิ่นอยากให้ปู่กินอยากให้ปู่รับค่ะเป็นน้ำเป็นในเป็นข้าวสารเนาะค่ะคือทางบ้านแม่ครูบ่ได้ซื้อเลยค่ะเพราะว่าด้วยแรงศรัทธาของ FC ทั้งใกล้ทั้งไกลเป็นน้ำเป็นข้าวเนาะค่ะเพิ่นถวายมาเพิ่นมาเพิ่นก็ติดตีนติดมือมาเนาะค่ะเพิ่นเอามาฝาก
ครับผม
นั่นล่ะแม่ครูก็ อ้อนวอนขอปู่ขอให้ปู่ให้ตรงๆคือกันบ่แม่นว่าปู่ลูกบ่ขอหั้นดอก ขอให้หมดสู่ผู้สู่คนค่ะเพราะว่า FC ทั่วโลกเพิ่นก็เบิ่งเนาะค่ะ
ครับผม
เพิ่นก็ติดตามเพิ่นก็ด้วยใจใส่ศรัทธาของเพิ่นนั่นล่ะค่ะ นี่ล่ะแม่ครูมันบ่ขอก็ได้ยินนำกันนะคะถูกบ่ถูกอันนี้แล้วแต่บุญเฮาเนาะแล้วแต่บุญบ่แม่นว่าปู่เรียกที่ฮักมักที่ชังเนาะค่ะ เพิ่นฮักลูกหลานเพียงแต่ว่าการสิให้ปู่ไปแก้ปัญหาให้คนหมดทุกคนก็คือสิเป็นไปบ่ได้เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเราก็ช่วยตัวเองนำค่ะช่วยตัวเองแล้วก็ใช้สติปัญญาใช้ความคิดปัญญาเจ้าของนำแล้วก็เฮ็ดจั่งใดสิแก้ปัญหาจุดนี้ได้จั่งซี้ล่ะค่ะ
ครับผม
บ่แม่นว่าบ่เคยมีทุกข์เนาะค่ะทุกคนมีทุกข์หมดเนาะค่ะเพียงแต่ว่าเราปฏิบัติตนเอง พยุงมาให้มันฮอดมื้อนี้เนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะบัดนี้ก็สินิมนต์ปู่เนาะค่ะ
เอาหนึ่งค่ะไม่พูด
ครับผม
แม่ผู้เราถือรางวัลที่หนึ่งเราโอนรางวัลที่สองเราแจ้งมาว่าเราถือเลขท้าย
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ดูแล้วจุ๊บ
ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ โชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ